ทุกคนผักชีกบเกิดแล้ว ดู ขึ้นมาสวยงามมาก เห็นไหมกบว่าไม่เกี่ยวหรอก มันอยู่กับดินกบว่าเนาะ หวานที่นู่นมันไม่ได้เกิดแบบแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม ไม่กี่วันก็เกิดจริงด้วย นี่ทุกคนกบก็จะถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้กินอู้ ไปนี่แตกออกมาเป็นแบบนี้แล้วนี่นี่นี่ แตกออกมาเหมือนให้เหมือนรู้ว่ามันคือผักชีแล้วทุกคน นี่ทุกคน เห็นไหม ไม่ใช่ปลูกได้กินเหมือนกัน มาดูข้างในนี้ ซบ ลบคำสบประมาท ว่าคนปลูกผักไม่เกิด เกิดจ้ะอยู่ที่นี่เกิดจ้ะทุกคนจ้ะ อเมริกาไม่เกิดเนาะที่ Las Vegas กบปลูกไม่เกิด ที่นี่เกิดต้นสวยด้วย เดี๋ยวกบก็จะถ่ายไปเรื่อยๆอัปเดตจน เห็นชัดเจนว่ามันคือผักชีนะทุกคนเห็นไหม กบว่ามันขึ้นอยู่กับดินแม่บอกว่าขึ้นอยู่กับดินไม่ได้เกี่ยวว่าปลูกปลูกเกิดไม่เกิด อันนี้ความความเห็นคิดเห็นส่วนตัวนะแม่พูดกับกบว่าไม่ใช่ว่ากบปลูกผักไม่เกิดเกิดแต่ว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับดินหรือเปล่าลูก ที่กบอยู่ที่นู่นปลูกไม่เกิดเดี๋ยวกบจะอัปเดตไปเรื่อยๆดูดีผักชีกบ ต้นสูงมากเลยนะ นะคะทุกคน
นี่ทุกคน ดูผักชีกบสิออกมาเป็นใบ เห็นชัดมากว่าเป็นผักชีนะคะ เป็นไงล่ะคะปลูกเกิดเหมือนกัน ลบคำสบประมาทมาดูนี่ นี่ อันนี้ยิ่งเห็นได้ชัดเลย ว่า ผักชีนะทุกคน เห็นได้ชัดว่าผักชีนะทุกคนดูสิ ลบคำสบประมาทนะทุกคนกบก็ปลูกผักเกิดเหมือนกัน หรือว่าเป็นที่ดินก็ไม่รู้ ครับลูก มาละตัวป่วนกบ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ นี่เป็นไงผักกบ หมอก็ร้องพอหมอ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ นี่ทุกคนสวัสดีตอนเช้า อีกวันทุกคนดูต้น ผักชีของกบ ขึ้นมาสวยมากตอนนี้รู้แล้วว่าขึ้นมาเห็นชัดว่ามันคือผักชีนะทุกคน แต่เนี่ยไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ไม่เป็นไร นี่ ส่วนผักหอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อย ก็แตกกันออกมาสวยงามมากเลยทุกคน
หนูยังไม่เอาออกมาหรอกลูก ยังยังไม่ออกมาหรอกเดี๋ยวค่อยเอาออกเออเออเออจานเรา
อะไร
ยังยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่เอาออกมา
นี่ทุกคนดูผักชีกบขึ้นมาสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้จมูกกบก็จะเอาแอเอาแอนิดนึงเพราะเป็นหวัด ตอนนี้ที่บ้านเราอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้ว ก็คือมีลมโชยแล้วก็หนาวตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนก็เริ่มเย็น เย็นแค่ไหนพวกเราก็เปิดแอร์เหมือนเดิมทุกคน เย็นแค่ไหนพวกเราก็เปิดแอร์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย มันเริ่มเย็นมาก แล้วก็ตอนเช้าก็คือตื่นมา ก็จะมีความรู้สึกว่ามันลมเย็นเริ่มมาแล้ว ทุกคน สวยงามมาก เป็นไงกบก็ปลูกเกิดเหมือนกันนะคะ <laughs> ปลูกเกิดเหมือนกันนะคะ อยากบอกว่าปลูกเกิดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าที่นู่นอาจจะไม่เกิด ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร แต่ที่นี่สวยค่ะ ตอนนี้ก็คือกำลังนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ในตอนเช้า นี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะทุกคน ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ อากาศเย็นแล้ว บ๊ายบาย